นมัสการครับท่านพระครูฮะ มีคำถามว่า เวลาที่เราทำบุญนี่หลายครั้งเราก็เข้าใจว่าเอาไว้ชาติหน้า เราจะได้มีอริยทรัพย์ติดตัวไปตลอด หรือว่าเอาไว้ขึ้นเป็นภพภูมิสวรรค์ ทีนี้มันมีวิธีที่ทำบุญแล้วอยากเห็นผลทันตา คือเบิกบุญมาใช้ในชาติปัจจุบันเนี่ยทำได้ไหมครับ
ทำได้ ไม่ต้องรอชาติหน้าก็ได้
ครับ มีวิธีแนะนำไหมครับ
ก็ในขณะที่เรานะได้ทำทานเนี่ย จิตของเราต้องตั้งมั่นในสิ่งที่เราอธิษฐาน นะ ก็เหมือนพุทธเจ้าบำเพ็ญมาทุกภพทุกชาติ บารมีก็ต้องเต็มก่อน บุญก็ต้องเต็มก่อน ดังนั้นพวกเราทุกคนเนี่ยที่บำเพ็ญมาเนี่ยเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเรามีบุญอยู่แล้ว แต่ในขณะที่เราจะอธิษฐานบุญเก่าเนี่ย เพื่อจะมาใช้ในชาตินี้ไปเลยนึกว่าบุญใหม่ใช้ในชาตินี้มันสำเร็จก็ไม่ต้องไปรอในชาติหน้าหนึ่งก็คือตั้งจิตให้ดี สองก็คือทำจิตให้เป็นกุศลก็คือตั้งมั่นในความดี สามเชื่อมั่นในบุญว่าจะส่งผลให้ชีวิตของเราดี สี่แรงอธิษฐานของเราต้องมีกำลัง กำลังจิตกำลังใจกำลังบุญกำลังสิ่งที่เรากำลังอธิษฐาน นั้นก็ขออธิษฐานว่าบุญที่ข้าพเจ้า ได้ทำในขณะนี้เวลานี้ทุกภพทุกชาติที่ข้าพเจ้าได้ ให้ทานรักษาศีลปฏิบัติธรรมข้าพเจ้าขอให้สำเร็จในสิ่งที่ข้าพเจ้าตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้กำลังบุญในขณะนี้ จงส่งผลให้ชีวิตของข้าพเจ้าสำเร็จโดยฉับพลันเทอญ
สาธุ
ไม่ต้องรอชาติหน้าชาตินี้เลย